เผยความลับเบื้องหลังทำไมแมวเลียขนตัวเองทั้งวัน สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เลี้ยงน้องแมวอยู่คงคุ้นตากับภาพที่น้องนั่งเลียขนตัวเองทั้งวันใช่ไหมคะ บางทีก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมน้องถึงใช้เวลาทั้งวันไปกับการเลียขนเยอะขนาดนั้น วันนี้จะมาเผยความลับเบื้องหลังพฤติกรรมสุดน่ารักนี้กันค่ะ รู้ไหมคะว่าน้องแมวใช้เวลาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาที่ตื่นอยู่ไปกับการเลียขนตัวเอง ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะคะ แต่การเลียขนของน้องแมวมีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดเยอะเลยค่ะ ประโยชน์หลักๆที่ทำให้การเลียขนสำคัญต่อน้องแมว หนึ่ง ทำความสะอาดและจัดแต่งขน น้องแมวมีลิ้นพิเศษที่เต็มไปด้วยหนามเล็กๆที่เรียกว่า papillae ทำหน้าที่เหมือนแปรงช่วยขจัดสิ่งสกปรกขนที่ตายแล้ว และปรสิตเล็กๆออกไปทำให้ขนน้องสะอาดเงางามและไม่พันกันค่ะ สอง ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิในร่างกายของน้องแมวจะลดลงเมื่อน้ำลายที่เลียไปบนขนระเหยออกไปเหมือนกับเวลาที่เราเหงื่อออกและรู้สึกเย็นนั่นแหละค่ะยิ่งอากาศร้อนๆน้องแมวก็ยิ่งเลียขนบ่อยขึ้นเพื่อคลายร้อนนั่นเอง สาม กระจายน้ำมันธรรมชาติผิวหนังของน้องแมวจะผลิตน้ำมันธรรมชาติที่ช่วยให้ขนแข็งแรงและกันน้ำการเลียขนจะช่วยให้น้ำมันเหล่านี้กระจายไปทั่วทั้งตัวทำให้น้องรู้สึกสบายตัวและยังช่วยป้องกันความชื้นได้อีกด้วยค่ะ สี่ คลายเครียดและสร้างความผ่อนคลายการเลียขนเป็นพฤติกรรมที่ทำให้น้องแมวรู้สึกผ่อนคลายและลดความเครียดได้เหมือนกับการที่เราได้ทำอะไรซ้ำๆที่คุ้นเคยนั่นแหละค่ะ ห้า กลบกลิ่นตัวเองน้องแมวเป็นนักล่าที่เก่งกาจแต่ก็เป็นเหยื่อได้เช่นกันการเลียขนจะช่วยกลบกลิ่นตัวของน้องเอาไว้เพื่อไม่ให้ผู้ล่าสามารถตามกลิ่นเจอได้ง่ายๆค่ะเห็นไหมคะว่าพฤติกรรมการเลียขนของน้องแมวมีเหตุผลที่น่าทึ่งซ่อนอยู่มากมายดังนั้นครั้งหน้าถ้าเห็นน้องแมวเลียขนไม่ต้องตกใจนะคะเขากำลังดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเลยค่ะหากสนใจเริ่มต้นธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงหรืออยากขยายแบรนด์ของคุณให้ดีกว่าเดิมปรึกษาเราได้เลยนะคะพวกเรายินดีเป็น partner ความสำเร็จของคุณค่ะ